สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดร.สัตคุณโคสาวินทานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแก้ปัญหาจอดำให้กับโปรแกรม OBS นะครับ จะแก้ปัญหานั้นยังไงนะครับ เรามารับชมกันนะครับการ Display Capture เนี่ยก็คือการสั่ง OBS ให้ cast ทั้งหน้าจอนะครับ อย่างตอนนี้ผมมี 2 หน้าจอนะครับ หน้าจอหลักแล้วก็หน้าจออีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเวลาเราสั่งให้ cast หน้าจอเนี่ย โดยมากหน้าจอหลักมักจะมีปัญหาดำนะครับ หายไปเลยไม่มีภาพนะครับ วิธีแก้น่ะง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธี Set up ตัว Display Capture ก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามาที่เครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ บวกนะครับ แล้วเราก็เลือกอันที่เป็น Display Capture อันนี้นะครับ ตั้งชื่อนะครับ สมมติผมจะเอาจอ1ผมอาจจะ Display Capture 1 นะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ สังเกตครับ ตัว OBS เนี่ยเขาจะรู้เองนะฮะว่าพอเราเขียน Display Capture 1 ก็คือหน้าจอหลักหน้าจอแรกนะครับเขาก็จะเลือกมาให้มันไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรามาเปลี่ยนตัวนี้เอาเป็น Display Capture อันที่2นะครับ มีขนาดหน้าจอให้ด้วยนะครับอันนี้อันที่2เนี่ยถ้าสำเร็จจะเป็นอย่างนี้นะครับผมทำอัน1ไว้ก่อนนะครับ กดโอเคไปนะครับ ตอนนี้นะครับเรามี Display Capture 1 2 นะครับ ผมเลื่อนอันที่ 1 ลงมานิดนึงนะครับลำดับบนซอสตรงนี้นะครับ มีความสัมพันธ์กันนะครับ อันไหนอยู่บนสุดก็จะอยู่ layer หน้าสุดนะครับ อันไหนไล่ลงมาก็จะถูกซ้อนซ้อนทับลงไปนะครับ อันนี้ผมเปิดทั้ง 3 อันนะครับ ผมลองปิด Display Capture 2 ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นหน้าดำๆแบบนี้ อันนี้ก็คือปัญหาที่ทุกคนเกิดขึ้นนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ให้วิธีคือให้คลิกขวาที่หน้าจอ Desktop นะครับ แล้วกด Display Setting นะครับ เมื่อ Display Setting ขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็ให้ move ลงไปถึงข้างล่างนะครับ เลือกตรงนี้นะฮะ Graphic Setting นะครับ Graphic Setting พอกดเข้ามานะครับ เขาจะมีเลือกไว้ที่ Classic App ให้เราปล่อยไว้ตามนี้นะฮะ กด Browse หลังจากกด Browse แล้วเราก็หาที่อยู่ของไฟล์ exe ของ OBS นะครับ exe ของ OBS เนี่ยของผมเป็นระบบ Windows 64 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ตามนี้นะครับ อยู่ใน Drive C Program Files OBS Studio นะครับ แล้วก็ bin แล้วก็ 64 บิตนะครับ แล้วก็ไฟล์ตัวนี้นะครับ กด add เข้าไปนะครับ หลังจาก add แล้วนะครับ ก็กดที่ Option นะครับ เลือกเป็น Power Saving Option นะครับ คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดบนคอมพิวเตอร์นะครับ ของใครที่มี 2 graphic card นะครับ โดยมากเราจะมีgraphic card on board นะครับ เป็น Intel นะครับ แล้วก็มีgraphic card แยกออกมาอีกอันหนึ่งคือ NVIDIA นะครับ คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องนะครับ ถ้ายังไม่ได้ใช้การประมวลผลอย่างสูงนะครับ จะไม่ได้ใช้การ์ด NVIDIA จะใช้กราฟิกการ์ด on board ตลอดนะครับ ตัว OBS เนี่ยเขาสับสนระหว่าง low power กับ high power low power ก็คือใช้ on board นะครับ high power ก็คือใช้กราฟิกการ์ดแยกนะครับ ทีนี้เราต้องเป็นผู้บอก OBS เองว่าโปรแกรม OBS นะ เวลา Capture เนี่ยให้ใช้เป็น low power saving นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ให้ใช้การ Capture จากกราฟิกการ์ดที่เป็น on board นั่นเองนะครับ กด Save นะครับ ใช้ได้แล้วครับ ทีนี้ก็ปิดไปนะครับ กลับมาที่ OBS เรานะครับ ท่านต้องปิด OBS แล้วเปิดใหม่นะครับ ปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่เลย ก็จะทำให้ Display 1 นะครับ สามารถกลับมาได้นะครับ ผมปิดแล้วเปิดใหม่แล้วนะครับ Display 1 ผมมาแล้วเนี่ยผมเปิดให้ดูนะครับ นี่คือหน้าจอหลักที่ผมมีอยู่นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับ หรือมีอะไรอยากให้สอนเพิ่มเติมนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ